สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมมาเล่นฮีโร่ Starlord นะครับ เออขอบอกเลยครับว่าผมไม่ใช่ main carry นะ คือถ้าเล่นขัดใจใครอ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ก็อยากมาเล่นให้ดู พอดีมีคนขอมานะครับ คลิปที่แล้วก็เล่นแอดแมนป่วนป่าไง วันนี้เดี๋ยวเล่น Starlord แบบไถบ้านทิ้งเลย คือเลือก Starlord มาเนี่ยก็คือมัน มันเร็วครับ มันเร็ว ulti ก็ใช้กับป้อมได้นะครับ เคคลิปได้ดีนะใช้ใช้ ulti นะครับ นี่ก็ขอฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มก็ยืนเลนไปก่อน เพื่อนจะตายแล้ว รอดปะโอเค เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าฟาร์มเลนตัวเองอย่างเดียวเนี่ยมันไม่รวยนะครับ เดี๋ยวไปเลนกลางด้วยนะครับ ไปฟาร์มเลนกลางด้วย นี่ก็ไล่ใส่ ulti ไปเลย ตังค์ให้ได้ขึ้นไวๆนะครับ เวลาได้เทมเนี่ยจะได้ไวๆหน่อยนะครับ โอเคเพื่อนมาช่วยเพื่อนกัน ตีตีคลิปไปก่อน พอมีของก็ไปไฟไปตีบ้านนะครับ เหมือนเล่นบนจะไปดันได้นะ เดี๋ยวก่อนได้ปะวาร์ปแม่งเลย วาร์ปตรงนี้แหละ ไม่หลบด้วย ทอง เอ้ยทองไปเลยเนี่ย ยุคกูเป็นอีกทีมเหรอ กูพักคลิปตัวเองไม่ได้วาร์ปป้อม มึงหลอนเลยเนี่ย โอ้เรียบร้อย แตก โอ้โห ตีเพลินจัด หลังจากที่ติงป้อมไปนะครับ ก็ป้อมมึงไม่ได้ แถมเสียป้อมอีก โห เพื่อนไม่ด่าก็บุญแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาคืนได้ครับ เรามันเนียนบ้านอยู่แล้ว ไงเนียนบ้านก็ต้องเนียนได้อะเนียนเลนบนเลนเลนล่างเลนกลางก็ได้ครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่วาร์ปอย่างนี้เลยอะไปไปแยกย้ายเถอะ ไปฟาร์ม โอ้โหวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ไม่ไม่ทันอีกแล้ว ไม่อย่าอย่าอย่านะเพื่อน อย่านะเพื่อน ไม่มีวิ่ง ไปละ ขวาได้อยู่ ตีตีขวามาเลย โอ้โหวาร์ปมึงก็กลับมา โอ้ย ไป เอ้ย เพื่อนมันบอกกันวะบวกเลยบวกเลย หาตังหาตังเลยหาคนหาตังหน่อย ไอ้มดมดมด ไม่ได้มดว่ะ ไม่เป็นไร เล่นไหนไปได้มั้งเนี่ยเฮ้ยเลนบนจะแตกแล้ว เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย โอ้โห มันหนีได้ มึงต้องยอมแล้วทอ ทอ ทอ ทอกระดอก ต้องปล่อยแล้ว ต้องปล่อยแล้วจริง การไม่หรอก ขอหือป้อมนี้ คอนเซปต์ลอยบ้านต้องได้ตีบ้าน มันตีแม่งเลยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยทออ่ะโอ้โห ตามไม่ทันนะครับ เวทเด้กันเลย ไม่ไปเลทแม่งแล้วไม่เวทแล้ว เฮ้ยมาไม่ค่อยทันเขาเลย นี่ครับถ้าเล่นขัดใจขอโทษด้วย เฮ้ยกลับกลับกลับ กลับแล้ว เอาเซอร์เทอร์สักหน่อยนะครับเพื่อความว่องไวในการจบเกม โอ้โห support ได้ด้วย ก็ว่าไปเลนล่างดันเลนต่อเฮ้ยไม่ไปดีกว่าเฮ้ยแม่งได้ปะ ได้อยู่นะ ไม่น่ารีบรีบวางตีเลย ยิงยิงยิง อย่านะมดอย่านะมด เพื่อนเราเยอะกว่านะครับ แต่ท้อท้อวิ่งหนืดจัดอะ โดนมดกัด ขอยิงหน่อยโคไปยิงคีบทำไมเฮ้ย จบเลย ขวาคีบเข้าแล้ว เช็คหน่อยเช็คหน่อย โอ้โหทออีกแล้ว โอ้มึงแค้นอะไรกูเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยยังวิ่งไม่ได้เลย เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายแล้วโอ้ยขอบคุณมาก โอ้ย แม่งแค้นเราจัดไปเล่นบนไปเล่นบนแม่ง เล่นบนดีกว่า ได้โอ้โหมาเลยแอนแมน ลอยบ้านแทบไม่ได้เลย ไม่เจอคนขัดเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิกคลิปกลางก่อนเดี๋ยวไปช่วยล่างแหละ ตัวเราวิ่งไวนะครับ โอ้โหเก็บงานกันหมด ไม่เหลืองานให้เก็บเลย เนี่ยล่างอะไรเนี่ย <laughs> ตีทีเดียวแตก เลือดมันเหลือน้อย skill ที่เน้น up นะครับผมจะเน้นสองนะครับก็คือให้มันโหลดเอาไว้เลย คือแว้นเน้นแว้นนะครับ แว้นบ่อยๆให้ skill มันโหลด แป๊บเดียว เฮ้ย น่าจะแตกน้ำบนอ่ะเดี๋ยวบูช่วยได้เรียบร้อย มึงอะ เอามึงเจอลอยป้อม ไปแล้ว มาได้ผู้เอา buff เลย ตีต่อตีต่อแอะแอะ ทอทอกระดอกมึงทำอะไรมึงทำอะไรเลือดน้อยสร้างเลยแต่ไม่เอาว่ะแม่งอึด เฮ้ยมดหน่อยมด สวยเฮ้ยแม่งโต้โหดนะโย่ กลางแล้ว กลางได้ไหมนะ พอฆ่าใครได้ไหม เช็คก่อน ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงอุ้ยอุ้ยทอใจะเย็นเพื่อนโอ้โหหนีเลย โอ้โหแม่งแค้นจัด เจอเทพ Starlord ไหลบ้าน เฮ้ยคีบเข้าคีบบนเข้าอ่ะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปได้บน ว้าเปล่าวะ ฆ่าฆ่าแม่งก่อนเนี่ยไอ้มดมดมดยักษ์เนี่ย เฮ้ยจบได้นะจบได้จบได้ มาจบดีกว่าเพื่อน ต้องจบแล้ว อะไรมึงอะไรมึงมึงมึงยืนมองไปมึงยืนมองไป บอกให้มึงยืนมองไงกูตีบ้านแล้ว ตีเตะเตะ แตก โอเคครับ จบเรียบร้อยคลิปสั้นๆนะครับประมาณ เดี๋ยวผมตัดให้เหลือน้อยแล้วกันคลิปไม่ยาวมากโอเคครับขอบคุณที่ ดูผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ